รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยดึงเซเลบริตี้และ KOL จากไทยและต่างประเทศรวม 40 คน สร้างปรากฏการณ์ท่องเที่ยวไทยในโครงการ Be My Guest ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจ Rhythm of Thailand และ Be My Guest Fam Trip มุ่งมั่นที่จะสื่อสารเสน่ห์ไทยในมุมมองใหม่ๆ จัด Fam Trip ร่วมเดินทางในเส้นทาง Soft Power 10 เส้นทางทั่วไทย สร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจ และเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวทั่วโลก เพื่อค้นพบจังหวะการท่องเที่ยวที่แตกต่างของตัวเอง
อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ที่เราเชิญมาเนี่ยนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ระดับนานาชาติ เขาได้มาสัมผัสความสวยงามของเมืองไทยเนี่ยเขาก็ไปทำคอนเทนต์ต่อเผยแพร่ในช่องทางของเขานะครับคาดว่าในครั้งนี้จะทำให้คนรู้จักกับซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เสน่ห์ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน กิจกรรมท่องเที่ยว สินค้าหัตถกรรมชุมชนต่างๆแหล่งท่องเที่ยว Hidden Gem หรือว่า Unseen รวมถึงการแสดงทางวัฒนธรรมต่างๆ มากมายเนี่ยก็จะทำให้เกิดการรับรู้ต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปทั่วโลกไม่ต่ำกว่า100 ล้านคนทั่วโลกแน่นอนครับ
ทั้งนี้เพื่อจุดประกายแรงบันดาลใจ และผลักดันให้ประเทศไทยเป็น Top of Mind Destination ที่รอให้ทั่วโลกมาเยือน